สวัสดีครับนำเสนอเมนูเย็นนี้ครับแกงบอนกะทิ ใส่หมูครับพี่น้องครับขั้นตอนแรกก็เอากะทิไปผัดกับให้กะทิแตกมันครับพี่น้องครับนี่ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปครับผัดพริกแกงกับกะทิให้เข้ากันครับนี่ ผัดไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ผัดจนสีพริกแกงเขาเข้มครับ นี่ครับเข้มได้ที่แล้วครับพี่น้องครับ แล้วก็ใส่หมูลงไปครับพี่น้องครับนี่ผัดหมูคลุกเข้าให้เข้ากันครับนี่ผัดลงไปครับผัดจนหมูสุกครับพี่น้องครับนี่ เริ่มหอม แล้วครับพี่น้องครับนี่ แล้วก็เติมน้ำลงไปครับนี่ใส่น้ำลงไปครับพี่น้องครับนี่ แล้วก็ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับ นี่สีสันเริ่ม น่าทานแล้วครับใส่บอนลงไปครับบอนนี้เราไปต้มมาแล้วครับต้มจนบอนจืดครับนี่ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่ก็ ปรุงรสตามใจชอบครับนี่ครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเล็กน้อยครับนี่ สีสันน่าทานครับ นี่ใส่กะทิลงไปเพิ่มเติมครับเพิ่มความมันครับพี่น้องครับนี่ผัดใส่กะทิลงไปครับ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบโหระพาลงไปครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับพี่น้องครับนี่สีสันน่าทานครับ แกงบอนใส่กะทิใส่หมูครับนี่เมนูแบบบ้านๆครับนำเสนอเย็นนี้ครับพี่น้องครับกินกับข้าวสวย ร้อนๆอร่อยๆครับนี่ครับสีสันน่าทานครับ แกงบอนครับ ใส่หมูครับ ใส่กากหมูก็ได้ครับถ้ามีครับแต่วันนี้ใส่ เนื้อหมูครับพี่น้องครับนี่สีสันน่าทานเตรียมตักพร้อมเสิร์ฟครับ นี่ครับ สีสันน่าทานครับพี่น้องครับนี่ หอมเชียวเลยครับพี่น้องนี่ลองมาทำดูครับแกงบอนกะทิ ใส่หมูครับพี่น้องครับนี่ตักใส่ชาม ใส่ถ้วยครับพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องครับนำเสนอ เมนูเย็นนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับเฮงๆปังๆ โชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ